เจ็ดหนึ่งรังนะครับผม เอารัง ก่อนนะครับ นี่ครับ ที่ต่อมุมกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมเพราะว่า นะครับอยากเลยครับผม อย่างอันตรายเลยนะครับ นู่นครับ วันนี้มากัน4 คนนะครับผม ข้างเนยนะครับ ตอนนี้ครับ30 กว่านะครับผม นี่ครับ สมบูรณ์เอารังใหญ่ๆนู่นนะครับผม นี่เดี๋ยวเก็บกิ่งยากๆก่อนนะครับผมรังยากๆนะครับนี่ครับ รังนี้ครับใหญ่ครับ ใหญ่อลังการเลยครับ กิ่งนี้มีแต่ยากๆครับ ครับ เก็บกิ่งยากๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันหลังต่อไปนะครับผม